สวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวป่าอีกแล้วครับ ป่านี้ก็ ไม่เคยมาอีกตามเคยแล้วครับ ผมเป็นป่าที่ไม่เคยมา ผมก็ไม่กล้าจะเดินไกลหรอกเดี๋ยวผมจะ ลองขึ้นไปดูครับผม ไม่รู้จะเดินขึ้นไปได้ไกลเท่าไหร่นะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะครับผม ไปเราไปเดินดูกัน พี่น้องครับ ผมเดินมาผมก็มาเจอทางแยกครับ ไปทางนี้ก็ได้ครับ ไปทางนี้ก็ได้ แต่ว่า ผมจะไปทางซ้ายครับผม ขึ้นไปทางนี้ เวลาลงเราจะต้องเลี้ยว เลี้ยวขวา นี่ครับ นี่เลยครับ เราหัก หักกิ่งไม้ไว้ครับ เพื่อว่า เวลาเราลงมาเราจะไม่สับสนว่าเราจะต้องไปทางไหนนะครับ นี่ครับมันจะมันจะมีทางแยกนะครับ พอมันจะมีทางแยกเราก็หักกิ่งไม้ไว้ว่าเราจะไปทางไหนนะครับ เราต้องไปทางขวา เสียงนกร้องครับ เดินขึ้นมาครับมาเจอ อะไรไม่รู้ครับนี่เหมือนเห็ดเลย นี่ครับเหมือนเห็ด เดี๋ยวผมจะมาเขี่ยดู ไม่กล้าจับนะครับอ๋อ ข้างในเป็นอะไรไม่รู้ครับ มีมีหนอน มีหนอนมีอะไรด้วย มันเป็นเห็ดหรือเปล่า ดีนะผมไม่เอามือจับ ครับป่ามัน แทบจะเดินไม่ได้เลยนะครับผม เนี่ยครับรอบๆ แทบจะเดินไม่ได้เลย แต่ว่าตรงนี้มันมีทางไป ผมก็ ไม่ไปดีกว่าครับ หาที่นั่งดื่มน้ำดีกว่า คอแห้งแล้ว หาที่เหมาะสมก่อน ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลย ป่าครับ โอ้ ป่า ป่าลักษณะนี้ผมก็ไม่ชอบครับ เพราะว่ามันเงียบ มัน มันไม่มีเสียงนกเสียงอะไรให้เราได้ยิน ป่าที่ผม ป่าที่ผมชอบก็คือ ป่าที่มีเสียงคนนะ เอ้ย ป่าที่มีเสียงนกร้องนะครับผม เมื่อกี้ได้ยิน เสียงคนตะโกน สงสัยเขาคงเรียกกันนะครับผม นะ ที่มันมีเสียงนกนะครับผม หาดูแหล่งที่มีเสียงนกดีกว่า เดินป่าครับ เดินป่าผมก็จะมีมีด มี กล้องครับ แล้วก็พกน้ำมาขวดน้อยๆครับ ขวดหนึ่ง นี่ครับผมทำ ผมทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับเนี่ย ถ้าเรามา นี่ ทางที่เรามาก็คือ นี่นะ ทางที่เรามานะครับ เราก็จะต้องเลี้ยว เลี้ยวขวาไปทางนี้ แต่ว่ามันมีสองทางเนี่ย ทางตรง การลืมครับ ทำ ทำไว้การลืม เนี่ย ทางนี้มันไปทางไหนก็ไม่รู้ เราต้องกลับทางที่เรามานี่ครับ ทางนี้ครับ ถ้าผมไปไกลกว่านี้นะ ผมว่าจะได้ยินเสียงนกเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ผมขึ้นเขาก็ยังไม่ไม่ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับก็ประมาณ สามถึงสี่กิโลเมตรครับขึ้นเขา นี่ครับดู ป่าไม้มัน ป่าน้ำครับ มันเบียดเสียดกัน นี่ครับไม่มี ไม่มีทางรอดไปได้เลยครับผมไม่มีทางเดิน คือมันต้นไม้น้ำต้นน้ำครับ นี่เราก็เดินมา หลายชั่วโมงแล้วครับ ก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยยังไม่มีเสียงนกเสียงกาเท่าไหร่ ทางนี้มัน มีแต่ป่าหนามมันไปยากมาก เดี๋ยวลองเดินหาดูอีกสักหน่อยนะครับว่ามันจะไปถึงไหน เดินอีกสักหนึ่งชั่วโมงครับไปถึงไหนก็ค่อยกลับครับผมหนึ่งชั่วโมง ไปไปต่อครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีแล้วครับ ใกล้จะเที่ยงละ เหลืออีกหนึ่งชั่วโมง คือว่าตอนนี้ ผมก็เดินเดินตาม ทางน้ำมามามาไกลเหมือนกันนะ เผื่อว่าจะได้เจอแอ่งน้ำจะได้ แอบดูนกกินน้ำ เริ่มเหนื่อยแล้วครับเดี๋ยว นั่งกินน้ำสัก หน่อยก่อนเดี๋ยวก็เดินต่ออีก ถ้าไม่มี เดินอีกหนึ่งชั่วโมงครับถ้าไม่มีเราก็เดินกลับนะครับผม เดินมานี่ก็ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ แดดก็ค่อนข้างจะอบอ้าว จะลองเดินขึ้นไปอีกหน่อย ถ้า ไม่เจอแหล่งน้ำเราก็กลับแล้วครับ เดี๋ยวเวลา กลับแล้วมัน ทางเดินมันขรุขระครับผม น้ำเหลือครึ่งขวดแล้ว จะเจอ จะมีให้ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ไปเดินต่อครับ